เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคนะครับน้องๆใน คลิปที่แล้วนะครับพี่ก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่อง Light Reaction ไปแล้วเนาะว่า พืชเนี่ยมันสามารถนำแสงเนี่ยมาใช้งานได้อย่างไรนะครับโอเคปะ แล้วทีนี้ในคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนต่อในหัวข้อที่2นะครับคือเป็น carbon fixation หรือกระบวนการตรึงคาร์บอนเนาะก็คือเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้ามาสู่ปฏิกิริยาต่างๆแล้วคือจะเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายไปเป็นน้ำตาลนั่นเองโอเคเนาะ ซึ่งพี่ก็ อย่าลืมไปทบทวนแล้วกันเพราะว่าสำหรับพี่นะพี่มองว่าในเรื่อง photosynthesis นะครับ light reaction เนี่ยจะเป็นจุดที่ยากที่สุดแหละเนาะถ้าเกิดว่าใครสามารถเข้าใจเรื่อง light reaction ได้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเพราะว่าเรื่อง carbon fixation ที่พี่กำลังจะสอนนะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบ แค่ ให้น้องๆได้เรียนรู้ลำดับการเกิดปฏิกิริยาแค่นั้นเนาะว่าอะไรทำปฏิกิริยากับอะไรเปลี่ยนไปเป็นอะไรแบบนี้เนาะมันก็คล้ายๆกับตัวที่เป็น Krebs cycle ใน cellular respiration นะครับหรือว่าการหายใจระดับเซลล์เนาะจะคล้ายๆกันนะครับดังนั้นมันก็จะ <coughs> ไม่ได้ใช้ความ เข้าใจเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความจำเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้หลักการเข้าใจเยอะก็จะเป็นเรื่องของ light reaction เนาะก็พยายามหมั่นกลับไปทบทวนละกันนะครับโอเคเนาะ พี่ขอเท้าความนิดนึงเนาะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าในกระบวนการ light reaction นะครับ มันก็จะได้ผลผลิตมา2อย่างคือ NADPH กับ ATP เนาะซึ่งทั้งสองอันเนี้ยก็จะ นำไปใช้ใน Calvin Cycle ต่อไป เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ก็จะมาขึ้น เลยแล้วกันนะครับขึ้น Calvin Cycle เลยเนาะเพราะว่าตัวเนื้อหาไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะนานขนาดนั้น เนาะโอเค มาขึ้นเป็น Calvin Cycle นะครับ ซึ่งตัว Calvin Cycle นะครับก็เขียนนิยามให้อีกทีเนาะว่าตัว Calvin Cycle เนี่ยเป็นการตรึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆแล้วก็เปลี่ยนให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกลายไปเป็นน้ำตาล เนาะกลายไปเป็นน้ำตาล นะครับ โอเคปะซึ่งตัวน้ำตาลเนี่ยดอกจันไว้เลยนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดเป็นกลูโคสเสมอไปซึ่งตัว Calvin Cycle ที่เรากำลังเรียนเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลตัวพื้นฐานเนาะตัวพื้นฐานที่จะเกิดอาจจะสามารถรวมกันกลายไปเป็น กลูโคสได้นะครับดังนั้นน้องๆอย่างงละกันโอเคเนาะ โอเคนะครับ พี่ก็จะเริ่มเลยเนาะซึ่งการที่เขาบอกว่า Calvin Cycle เนี่ยมันเกิดจากการรวมกันนะครับรวมกันของหลายๆปฏิกิริยานะครับ หลายปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น โอเคปะหลายปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นดังนั้นเราสามารถแบ่งปฏิกิริยาออกเป็น3ขั้นตอนหลักๆได้นะครับพี่ก็จะสอนไปทีละขั้นแล้วพี่ค่อยเอามาเรียบเรียงให้มันเป็น วงจรวงเขาเรียกว่าอะไรวัฏจักรแล้วกัน เนาะ เอ้ยอย่าลืมนะพี่ลืมพูดไปก็คืออย่าลืมว่าตัวนี้มันจะเป็น ตัว Calvin Cycle เนี่ยมันจะ เดี๋ยวตามชื่อเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ ให้ดูละกันว่ามันจะเป็น cycle ยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวที่เข้ามามันจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ตัวที่ออกไปจะเป็นตัวน้ำตาลเนาะเป็นแบบนี้นะครับโอเคเนาะ งั้นมาเริ่ม ปฏิกิริยาแรกนะครับปฏิกิริยาแรกเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชัน โอเคปะคาร์บอกซิเลชันนะครับ คำว่าคาร์บอกซิเลชันถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆคือเป็นปฏิกิริยาของการเติมคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามีการดึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้ามาอยู่ในปฏิกิริยานะครับ โอเคปะ โอเคเนาะดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเขียนไล่ลงไปจากบนลงล่างละกันเนาะมันจะได้ง่าย ต่อการเข้าใจแล้วก็น้องๆจะได้ตามทันเนาะ มันเริ่มจากการที่ ก่อนที่คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเข้าไปในวงจรได้เนี่ยมันต้องมีตัวมันต้องมีสารตัวหนึ่งใช่ไหมที่จะมารับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับสารตัวนั้นเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่นะครับเราจะเรียกว่าเป็น ไลบูโรสบิสฟอสเฟตเนาะ ไลบูโรสนะครับบิส ฟอสเฟตเพราะว่ามันเป็นตัวที่ มีฟอสเฟตอยู่2ตัวนะครับก็เรียกว่าเป็นบิสฟอสเฟตหรือว่าเราอาจจะย่อๆว่า RUBP ก็ได้ซึ่งน้องๆอย่าลืมจำชื่อย่อไปเนาะเพราะว่าในข้อสอบอะไรแบบเนี้ยมันจะชอบออกชื่อย่อนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมจำชื่อจริงไปด้วยคือจำให้หมดนั่นแหละเนาะ ซึ่งตัว ไลบูโรสบิสฟอสเฟตเนี่ยตัวโครงสร้างโมเลกุลของมันนะครับก็จะมีคาร์บอน5ตัวเนาะ พี่จะเขียนเป็นแบบนี้เนาะคาร์บอน5ตัว โอเคปะ มีคาร์บอน5ตัวนะครับแล้วก็มีฟอสเฟตปิดหัวปิดท้ายแบบนี้ โอเคปะเป็นคาร์บอน5ตัวมีฟอสเฟตปิดหัวปิดท้ายแบบนี้นะครับซึ่งปกติเนาะปกติถ้าเกิดว่าจะให้ดุลสมการเลยนะครับมันจะมีทั้งหมด3โมเลกุลของไลบูโรสบิสฟอสเฟตนะครับต่อ1วงจรเนาะต่อ1วงจรจะมีทั้งหมด3เขาเรียกว่าไงนะ3โมเลกุลนะครับโอเคนะ แล้วทีนี้นะครับตัวที่จะเข้ามาก็จะเป็นตัว คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่มี อะไรเอ่ยคาร์บอน1อะตอมเข้ามาเนาะก็จะเป็นตัวที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเข้ามาในระบบนะครับซึ่งปกติเนื่องจากไรบูโรสบิสฟอสเฟตเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3โมเลกุลหลักๆใน1วงจรใช่ไหมก็ต้องอาศัย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย3โมเลกุลเหมือนกันเนาะแล้วก็จะต้องมีตัวเอนไซม์ที่จะมาช่วยนะครับตัวเอนไซม์เนี่ยจะชื่อว่า รูบิสโกนะครับเรียกที่จริงรูบิสโกเนี่ยเป็นชื่อย่อเนาะแต่ว่าที่จริงก็เรียกไปเลยก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนชื่อเรียกไปแล้วเนาะรูบิสโก นะครับ โอเคปะ รูบิสโกเนาะพอเอนไซม์รูบิสโกเนี่ยจับ RuBP กับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมารวมกันนะครับก็จะทำให้เกิด โมเลกุลใหม่นะครับมีลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้โอ้ยพี่เขียนผิดตรงนี้ต้องเป็น P รูปร่างโมเลกุลมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับก็คือมีคาร์บอน5อะตอมอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มีฟอสเฟตปิดหัวปิดท้ายนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคปะ อันนี้ก็คือเป็น RuBP ของเดิมใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวคาร์บอนเนี่ยไปเติมที่ มีตัวคาร์บอน1ตัวเนี่ยไปเติมตรงนี้นะครับโอเคเนาะพอมีคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาแล้วมันจะเกิดสารนี้ขึ้นซึ่งสารนี้มัน จะเป็น intermediate นะก็คือเป็นสารที่อยู่ตรงกลางเพราะว่า มันไม่มีชื่อด้วยเพราะว่ามันจะเป็นสารที่ไม่เสถียรเลยคือ short life โอเคปะสารมันจะค่อนข้างที่จะ short life นิดนึงเนาะเพราะมันจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ ดังนั้นพอมันเกิดสารนี้ขึ้นน่ะ มันก็จะเกิดอีกปฏิกิริยาหนึ่งต่อมาเลยนะครับก็คือ เกิดปฏิกิริยาที่สารเนี่ยจะแบ่งครึ่งกันก็คือตัดครึ่งตรงนี้นะครับโอเคปะพี่ลืมเขียนไปว่าจะเกิด3โมเลกุลของ intermediate นี้เนาะแล้วมันก็จะเกิดการแบ่งครึ่งตรงนี้ให้เหลือเป็นคาร์บอน3ตัวจับกับฟอสเฟต1ตัวนะครับเป็นแบบนี้ โอเคปะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งแปลว่าพอมันตัดครึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดสารนี้ทั้งหมด6โมเลกุลถูกต้องปะ มันก็จะเกิด6โมเลกุลนะครับก็จะมีชื่อเรียกอยู่ว่าเรียกว่าเป็น3นะครับฟอสโฟกลีเซอเรตนั่นเอง โอเคปะเรียกว่า3ฟอสโฟกลีเซอเรตนะครับเพราะว่ามีฟอสเฟตอยู่ตรงที่คาร์บอนตำแหน่งที่3เนาะก็จะเรียกว่า3ฟอสโฟกลีเซอเรต โอเคปะ โอเคนะทั้งหมดนี้นะครับทั้งกระบวนการ 2 ขั้นตอนที่ต่อกันเลยเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในกระบวนการที่เป็น carboxylation เนาะก็คือเริ่มจากการที่สรุปให้อีกทีเนาะเริ่มจากการที่ไรบูโรสบิสฟอสเฟตนะครับ มารวมตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์นะผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่ารูบิสโกเนาะซึ่งมันก็จะให้ intermediate ที่ไม่ค่อยเสถียรนะครับจนเกิดการแบ่งครึ่งของโมเลกุลเกิดเป็นคาร์บอน3อะตอมนะครับจับกับฟอสเฟต1ตัวชื่อมันก็คือ3ฟอสโฟกลีเซอเรตนะครับ โอเคปะอันนี้จะเป็นกระบวนการแรกเนาะที่เกิดขึ้น โอเคเนาะอ่ะแล้วทีนี้พอกระบวนการแรกเกิดขึ้นมันก็จะเกิดกระบวนการที่2ต่อไปเลยนะครับกระบวนการที่2มันจะเป็นกระบวนการที่มีการเติมหรือว่ามีการ เติมอิเล็กตรอนเข้าไปในโมเลกุลนะครับเราจะเรียกกระบวนการนั้นว่าเรียกปฏิกิริยานั้นว่าปฏิกิริยา reduction นะครับคือการรับอิเล็กตรอนเข้าไปในโมเลกุลเนาะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับอิเล็กตรอนแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับตัวที่เป็น NADPH แน่ๆอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนมาจาก ขั้นตอนแรกใช่ปะ อ่ะ แต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดกระบวนการ reduction นะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับโมเลกุลของฟอสโฟกลีเซอเรตตรงนี้ก่อนเนาะก็คือมันจะต้องการใช้พลังงานและก็คือมีตัว ATP เข้ามายุ่งแล้วเนาะแล้วก็พอ ATP มาให้พลังงานไปมันก็จะออกไปเป็น ADP บวก PI ใช่ปะ อันนี้ทุกคนน่าจะต้องรู้แล้วเนาะว่า กระบวนการเนี้ยคือกระบวนการที่ให้พลังงานเข้าไปเนาะก็คือ เขียนทดให้ก็ได้ว่าสมมติว่า ATP นะครับมันคือเป็นตัวที่เป็น เบส A นะครับจับกับ P 3ตัว แบบนี้นะครับเวลามันมาทำปฏิกิริยากับใครนะครับมันจะมีการให้พลังงานออกไปเนาะให้พลังงานออกไปพอมันให้พลังงานออกไปปุ๊บพลังงานที่ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่พันธะ ของ ฟอสเฟต2ตัวนี้แตกออกจากกันเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็คือจะเป็นตัวที่ให้พลังงานในสิ่งมีชีวิตเนาะเกิดจากกระบวนการนี้ก็คือกระบวนการที่สารที่ชื่อว่า ATP เนี่ยมันมีการแตกพันธะเนาะ มีการแตกพันธะซึ่งการแตกพันธะเนี่ยมันเป็นการคายพลังงานนะครับก็คือ จาก ATP เนี่ยจะมีการแตกพันธะให้เหลือเป็นสารที่เป็น ADP แล้วก็ PI เนาะซึ่ง ATP T เรียกมาจากไตรฟอสเฟตใช่ไหมก็คือมีฟอสเฟต3ตัวนะครับ แตกพันธะฟอสเฟตไปตัวหนึ่งนะครับก็จะเหลือเป็น ADP คือว่าไดฟอสเฟตเนาะก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับอันนี้ทดให้เนาะทบทวนเฉยๆนะครับซึ่งตัวที่ ให้พลังงานนี้นะครับก็จะเอาฟอสเฟตมาเติมให้กับคาร์บอน3ตัวนี้เนาะ คาร์บอน3ตัวนี้เดิมมีฟอสเฟตอยู่ด้านหลังใช่ปะ ก็จะมีการเติมฟอสเฟตด้านหน้าเข้าไป นะครับเติมฟอสเฟตด้านหน้าเข้าไปเราจะเรียกว่ามันคือ 1,3 นะครับ บิสฟอสโฟกลีเซอเรตเนาะ บิสฟอสโฟกลีเซอเรต เป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งสารที่เป็น 1,3 บิสฟอสโฟกลีเซอเรตเนี่ยเป็นสารที่สามารถรับอิเล็กตรอนจาก NAD NADPH ได้นะครับดังนั้นตัว NADPH นะครับมันก็จะเอาอิเล็กตรอนมาปล่อยให้กับสารนี้นั่นเองโอเคปะ มีการเอามาปล่อยดังนั้นตัวนี้ก็จะเหลือเป็น AADP บวกเนาะก็คือเอาอิเล็กตรอนมาปล่อยนั่นเองพี่ลืมเขียนไปตรงนี้ก็จะเกิดเป็น6โมเลกุล โอเคปะ ก็จะได้เป็นสารที่เป็น3คาร์บอน แล้วก็พี่ลืมบอกไปนะครับว่ากระบวนการนี้เนี่ยมันจะมีการสลัด6มันมีการสลัดหมู่ฟอสเฟตออกไป1หมู่นะครับดังนั้นพี่ลบ6ออกก่อนก็ได้หนูได้ไม่งงก็คือสลัดฟอสเฟตออกไป1หมู่นะครับก็คือถ้ามันมี6โมเลกุลก็สลัดออกไป6ตัวนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องเขียน6หรอกหนูจะมึนเอาเปล่าๆเนาะก็สลัดฟอสเฟตออกไป1โมเลกุลนะครับก็จะเหลือฟอสเฟตแค่เพียงโมเลกุลเดียว โอเคปะ ซึ่งสารเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับสารข้างบนนะครับแต่ว่าตัวข้างในเนี่ยมันก็มีการจัดเรียงโมเลกุลใหม่ดังนั้นชื่อมันจะมีชื่อใหม่เรียกว่า กลี เซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตเนาะกลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟต โอเคปะ ซึ่งมันจะเกิดทั้งหมด6โมเลกุลนั่นเอง โอเคเนาะ มันจะมีชื่อย่อว่าเป็น G3P นะครับ G3P ซึ่งให้หนูอะวงไว้เลยว่าตัวนี้แหละเป็นตัวน้ำตาลที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับอันนี้คือน้ำตาลแล้ว โอเคปะตัวนี้แหละคือจะเป็นตัวน้ำตาลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งในแต่ละวงจรนะครับมันจะมีการดึง G3P เนี่ยออกมา1โมเลกุลเนาะ ดึง G3P เนี่ยออกมา1โมเลกุลนะครับ เพื่อให้โมเลกุลเนี่ยเป็น result เนาะ ให้โมเลกุลเนี่ยเป็น product นะครับดึงออกมา1โมเลกุลแล้วก็มันก็จะเหลืออีก5โมเลกุลใช่ไหมจะเข้าสู่กระบวนการต่อไป เนาะ โอเคปะดังนั้นถ้าเกิดว่าโจทย์ถามว่าน้ำตาลที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันได้ ตั้งต้นเลยเนี่ยเป็นสารชื่อว่าอะไรห้ามตอบว่ากลูโคสเด็ดขาดนะต้องตอบว่ากลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตหรือว่า G3P นะครับไอเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่เป็นน้ำตาลแล้วเนาะ โอเคนะ โอเคแล้วทีนี้นะครับพอมันได้น้ำตาลมาแล้ว กระบวนการต่อไปคือมันก็ต้องการเอาสารของเอาตัวของมันเนี่ยกลับไปรีไซเคิลใหม่ใช่ปะเพราะว่าสารในเซลล์ของพืชมันก็จะมีจำกัดเนาะดังนั้นมันจะใช้ชื่อกระบวนการว่า regeneration คือการเอาสิ่งที่เหลือจากการทดจากปฏิกิริยาเนี่ยกลับไปใช้งานใหม่เนาะในที่นี้ก็คือจะเป็นพวก กลีเซอรอลดีไฮด์ 3 ฟอสเฟตนะครับก็คือเราจะพบว่ามันจะได้กลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตเนี่ยทั้งหมด 6 โมเลกุล แต่ว่า product จริงๆที่เราได้เนี่ยเราได้แค่ 1 โมเลกุลเนาะดังนั้น สิ่งที่จะเหลือคือมันจะเหลือ 5 ของ G3P โอเคปะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เหลือออกมา 5G3P เนาะ ซึ่ง 5G3P เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ 5G3P เนี่ยเราก็จะผ่านกระบวนการต่างๆเนาะที่จริงมันมีหลายกระบวนการย่อยๆมากกว่านั้น แต่ว่าน้องไม่ต้องเรียนรู้นะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นกระบวนการที่จะใช้พลังงาน เนาะมีการใส่พลังงานเข้าไปในปฏิกิริยานะครับ ซึ่งการใส่พลังงานเข้าไปในปฏิกิริยาเนี่ยจะเปลี่ยนจากสารที่มีคาร์บอน 3 อะตอมเนี่ยให้กลายเป็นคาร์บอน 5 อะตอม โอเคปะ หนูคุ้นๆไหมเอ่ยโอ้ยขอโทษพี่เขียนผิดหนูคุ้นไหมเอ่ยว่าสารที่เป็นคาร์บอน 5 อะตอมเนี่ยชื่อว่าอะไร ถูกต้องนะครับพี่ไม่ได้ยินเสียงตอบหรอกแต่พี่คิดว่าน้องๆน่าจะตอบถูกกันนะครับก็คือมันก็คือเปลี่ยน G3P ให้กลับให้ไปอยู่ในรูปของ RUBP เพื่อเอากลับไปใช้งานใหม่นั่นเอง ก็คือเป็นการรีไซเคิลสารนั่นเอง โอเคปะ โอเคเนาะ โอเคไหม ที่จริงก็ถ้าหนูตามมาทันถึงตรงนี้ที่จริงมันก็ จบแหละ <laughs> จบแล้วนะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวจากการที่พี่เขียนเป็น linear เนาะเขียนเป็นเส้นตรงยาวๆแบบนี้เดี๋ยวพี่จะเอามาเขียนให้เป็นวงกลม ให้หนูเห็นว่ามันเป็น cycle ง่ายๆอีกทีนะครับ ก็คือเราจะเริ่มที่ตัวที่เป็น RUBP เนาะ พี่จะวาดรูปละกัน ตรงนี้อาจจะ พี่อาจจะไม่ได้เขียนชื่อเต็มแล้วเนาะ มันเริ่มที่ตัวที่เป็น RUBP ก็คือมีคาร์บอน 5 อะตอมใช่ไหม แล้วก็มีฟอสเฟต 1 อะตอมเนาะ เป็นสีฟอสเฟตคือเป็นสีส้มนะครับเริ่มที่ตัวที่เป็น RUBP นะครับ ตัว RUBP เนี่ยจะเป็นตัวที่ รับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา โอเคปะ รับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา ซึ่งเริ่มที่ 3 โมเลกุล 3 โมเลกุลนะครับ จะได้ตัวที่เป็น intermediate 3 โมเลกุลใช่ปะ เป็นแบบนี้ เนาะ ระหว่างที่รอพี่วาดที่จริงหนูวาดไปเองได้เลยนะครับ จะได้เห็นว่าหนูเข้าใจไหม เนาะ อ๋อพี่ขอโทษ ตรงนี้พี่วาดผิดไปนิดนึงก็คือ ต้องมีฟอสเฟตด้านหน้าด้วยเนาะ พี่วาดผิดไปนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ต้องแอบมีฟอสเฟตด้านหน้าด้วยเนาะปิดหัวปิดท้าย บางคนอาจจะงงอยู่เนาะว่าพี่วาดผิดหรือเปล่า มีฟอสเฟตด้านหน้านะครับปิดหัวปิดท้ายแบบนี้เนาะ โอเคปะ พี่วาดผิดไปนิดหนึ่งเนาะ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีฟอสเฟตด้านหน้านะครับปิดหัวปิดท้ายเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันมีฟอสเฟตด้านหน้านะครับปิดหัวแล้วก็1 2ปิดท้ายได้เลย เนาะซึ่ง พี่ก็บอกแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับมันจะไม่มีชื่อเนาะตัวนี้มันไม่มีชื่อใช่ปะเรียกว่ามันเป็น intermediate ก็ได้วงเล็บไว้เป็น intermediate ก็คือระหว่างกลาง นะครับแล้วก็ตรงนี้ อ๋ออย่าลืมเขียนชื่อเอนไซม์นะครับว่ามันชื่อ Rubisco เนาะเอนไซม์ Rubisco นะครับ ก็จะ เปลี่ยนก็จะรวม RuBP กับคาร์บอนไดออกไซด์รวมกันนะครับให้กลายไปเป็น intermediate ซึ่งจะแตกให้เป็น ตัวที่เป็นคาร์บอน3อะตอม แล้วก็มีฟอสเฟต1อะตอมตัวนี้นะครับที่เราจะให้ชื่อมันว่าเป็น3ฟอสโฟกลีเซอเรตเนาะ พี่ย่อไปว่าเป็น 3PG ได้ปะ โอเคเนาะพี่ย่อเป็น 3PG เนาะใครอยากเขียนชื่อเต็มก็เขียนแต่ว่าพี่ถ้าเขียนชื่อเต็มมันจะมาทำให้วงจรของพี่ดูไม่สวยเท่าไหร่เนาะพี่ก็เลยไม่เขียนซึ่งตรงนี้ จากตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าดึงสุดจุดศูนย์กลางจากตรงนี้เนาะถือว่าเป็นกระบวนการแรกที่ปฏิกิริยาแรกที่เรียกว่า carboxylation โอเคปะโอเคเนาะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่กระบวนการที่2นะครับคือมีการเติม ATP เข้าไปซึ่งพี่จะเขียนเติมแบบนี้เลยเนาะเติม ATP เข้าไปนะครับซึ่ง ATP มันก็จะทำให้ เป็นการเติมฟอสเฟตเข้าไปในคาร์บอน3อะตอมนะครับเป็นแบบนี้ โอเคปะอันนี้ที่จริงมันก็เป็นรอบ2แล้วเนาะหนูก็ลองเขียนไปพร้อมๆพี่ได้เลยเนาะมี6โมเลกุลนะครับ โอเคนะเราก็จะเรียกมันว่าเป็น13เนาะ13แล้วก็พี่ก็จะเขียนว่าเป็น BPG นะครับ บิสฟอสโฟกลีเซอเรตเนาะ โอเคซึ่งบิสฟอสโฟกลีเซอเรตนี่แหละนะครับจะมีการเติม อิเล็กตรอนเข้าไปเนาะคือมีการเติม NADPH เข้าไปนะครับให้มีอิเล็กตรอนเนาะ แล้วก็พอมีอิเล็กตรอนปุ๊บมีการคายฟอสเฟตออกมานะครับเนาะก็จะได้เป็นสารที่มีคาร์บอน3อะตอม นะครับแล้วก็มีฟอสเฟต1อะตอม มีอยู่6โมเลกุลเหมือนกันเรียกว่า G3P เนาะซึ่งแน่นอนว่า G3P เนี่ย มีหลุดมา1โมเลกุลนะครับให้มันเป็น product ใช่ปะ มี G3P นะครับหลุดมา1โมเลกุลเนาะ เป็น product นะครับโอเคเนาะแล้วพอมันมีการมี G3P ที่จริงพอมาถึงจุดนี้นะครับมันก็จะจบกระบวนการที่เราเรียกเป็นปฏิกิริยาที่2เรียกว่า reduction ใช่ปะ เป็นแบบนี้ เนาะ พอจบ G3P นะครับมีการดึงมา1โมเลกุลให้เป็น product ดังนั้นตัวของมันเองจะเหลือ5โมเลกุล โอเคปะเหลือ5โมเลกุลของ G3P นะครับ5โมเลกุลนี้เองก็จะมีการเติม ATP เข้าไปเนาะที่จริงถ้าเขียนให้ละเอียดมีการเติม3 ATP เนาะ ที่จริงพี่เขียนตรงนี้ให้ละเอียดก็ได้ว่ามีการเติม3 ATP นะครับ โอเคเนาะมีการเติม3 ATP นะครับสุดท้าย นะครับมันก็จะได้เป็นสาร RUBP กลับมารีไซเคิลใหม่นะครับเป็นวงจรกระบวนการสุดท้ายเรียกว่ากระบวนการ regeneration โอเคปะ โอเคเนาะอันนี้คือวัฏจักรเคลวินนะหรือว่าเป็น Calvin cycle นะครับคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกระบวนการสร้างน้ำตาลนะครับหนูก็จะเห็นว่ามันจะมีการดึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาใช่ไหมสุดท้ายมันก็จะมีกระบวนการสร้างน้ำตาลเกิดขึ้นซึ่งถ้าหนูเทียบดีๆนะครับ3คาร์บอนไดออกไซด์คือมี3คาร์บอนนะครับมี3คาร์บอน ก็จะได้เป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน3โมเลกุลก็คือเป็น G3P นะครับดังนั้นคาร์บอนตัวที่อื่นที่อยู่ ในวงจรเนี้ยก็จะเป็นกระบวนการรีไซเคิลทั้งหมดเนาะคือไม่ได้เอามาใช้งานนะครับก็คือเหมือนกับเขาเอา3คาร์บอน 3คาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาผลิตเป็นน้ำตาลนะครับโอเคไหม ดังนั้นปกติเนาะที่เราเขียนว่ามันเป็น6คาร์บอนเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า เวลาเราดุลสมการเนี่ยเราจะพบว่ามันจะดุลกันอยู่ที่6คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ปะ พอมันดุลกันอยู่ที่6คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเกิดวงจร Calvin cycle เนี่ย2รอบ โอเคปะ Calvin cycle เนี่ยเกิด2รอบดังนั้นผล product ที่ได้เนี่ยก็จะเป็น G3P เนี่ยรวมกัน2ตัวสุดท้ายก็จะได้เป็น C6H12O6 นั่นเอง โอเคไหม โอเคเนาะ จริงๆก็จบแล้วนะครับก็ของ Carbon Fixation ก็มีประมาณนี้แหละถ้าหนูจำ list ของปฏิกิริยาได้ว่าแต่ละปฏิกิริยาเกิดอะไรขึ้นใช้ไปพี่ลืมสรุปให้ว่า ตัวปฏิกิริยาเนี่ยจะใช้3คาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมกับตัวที่เป็น ATP ตรงนี้มีอยู่1 ATP ใช่ปะเอ้ยขอโทษตรงนี้มีอยู่ ตรงนี้ต้องใส่ไป6 ATP เนาะเพราะว่า มีสารทั้งหมด6ตัวเนาะ6 ATP นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องใส่ NADPH ทั้งหมด6ตัวเนาะเพราะว่ามีสารอยู่6ตัวนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ต้องมีอีก3 ATP นะครับแปลว่ามันต้องใช้3คาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมกับ9 ATP นะครับแล้วก็รวมกับอีก6 NADPH เนาะ โอเคปะ ก็ โอเค อันนี้ก็คือส่วนที่ใช้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือส่วนที่ได้ เนาะก็ลองเอาไปทบทวนดูแล้วกันนะครับว่าอันนี้คือ1 cycle เนาะก็คือทั้งหมดเนี่ยเกิดได้แค่ 1 G3P เนาะถ้าจะให้เกิดกลูโคสก็คูณ 2 เอานะครับว่าจะต้องใช้ ATP เท่าไหร่ NADPH เท่าไหร่แล้วก็ลองกลับไปทบทวนดูว่าแบบแล้วดังนั้น light reaction ต้องเกิดกี่รอบเนาะ โอเคนะครับ ก็ที่จริง Calvin cycle ก็ไม่มีอะไรมากเลย ถ้าหนูจำปฏิกิริยาได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ Rubisco เอ้ย RuBP ใช้ Rubisco รวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ได้สารอะไร เกิดเป็นสารอะไรนะครับทางดังนั้นเกิดเป็นอะไรขึ้น เกิดน้ำตาลที่ชื่อว่า G3P เกิดขึ้น แล้วมีการ regeneration ยังไงเนาะ ก็คือในรูปที่เป็นวงจรเนี่ย ถ้าหนูจำได้ทั้งหมดแล้วสามารถหลับตา ไม่ต้องหลับตาก็ได้ ไม่เปิดหนังสือแล้วเขียนได้ตาม sense ของหนูเลยนะครับ ก็ถือว่าเก่งมากเลยเนาะ ก็ถือว่าบทเนี้ยผ่านแล้วล่ะ โอเคปะ อ่ะ โอเคนะครับพี่ก็จะมีรูปสวยๆให้หนูดูเนาะซึ่งพี่เอามาจาก textbook เนาะก็ที่จริงมันเป็นรูปที่พี่ใช้วาดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าดูในรูปนี้ก็จะหนูก็จะเห็นอะไรที่มันสวยงามมากกว่าเนาะก็คือ อ่ะมาไล่พร้อมกันเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเริ่มที่ RuBP เนาะ RuBP นะครับต้องรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่า Rubisco นะครับเนาะก็จะได้สารที่เป็น intermediate นะครับที่จะแตกตัวให้เป็น3ฟอสโฟกลีเซอเรตเนาะ กระบวนการที่เป็นสีฟ้าอ่อนตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ชื่อว่าเป็น carbon fixation เนาะหรือว่าเรียกว่าเป็น carboxylation ก็ได้ โอเคปะแล้วตัวที่เป็นฟอสโฟกลีเซอเรตก็จะได้รับ ATP นะครับ กลายเป็น 1,3 bisphosphoglycerate ใช่ไหมได้รับ NADPH ต่อเกิดเป็น G3P เกิดขึ้น กระบวนการทั้งหมดตรงนี้เรียกว่า reduction โอเคปะ reduction เนาะเกิดเป็น G3P G3P หลุดมา 1 โมเลกุลกลายไปเป็นน้ำตาล ซึ่งอาจจะมีการรวมกัน 2 โมเลกุลกลายไปเป็นกลูโคสก็ได้ โอเคปะแต่ว่า G3P ที่เหลือ 5 โมเลกุลเนี่ยต้องกลับไป แล้วก็ต้องมีการวนเวียนกลับไปเป็น ribulose bisphosphate หรือว่า RuBP ใหม่ เพื่อเกิดเกณฑ์วงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไหม อ่ะโอเคเนาะ ดังนั้นก็ ขอกระบวนการ photosynthesis จริงๆ ก็ถ้าเกิดว่าผ่าน light reaction มาได้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวน outline ที่พี่เคยสอนแล้วกันว่าให้หนูดูหน้านี้เป็น เหมือนอนุสรณ์เตือนใจว่าหนู รู้จักทุกอย่างหรือเปล่าอย่างเช่น ถ้าสมมติว่า พูดถึง light reaction เนี่ยหนูรู้หรือเปล่าว่าข้างใน light reaction เกิดอะไรขึ้น พูดถึง Calvin cycle หนูรู้หรือเปล่าว่าใน Calvin cycle เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ถ้าหนูบอกว่าหนูรู้ก็ถือว่าโอเค ผ่านใช้ได้นะครับ ก็จะได้ไปทบทวนเรื่องอื่นต่อเนาะ โอเคนะครับดังนั้นก็ถ้าหนูรู้แล้วว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเป็นอย่างไรพี่ก็จะขอผ่านคำถามสำคัญข้อ1ไปแล้วกัน นะครับเนาะจะได้ขึ้นคำถามข้อต่อไปเด้อ นะครับงั้นพี่ขอผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่นะคะ